ทำไรพี่นพ
กำลังคิดอยู่ว่าถ่ายคอนเทนต์อะไรดีนึกไม่ออก
ประกอบคอมไหม
เอาอีกเหรอ
คอมขยะ
เอาอีกแล้วคอมขยะ
เขาบอกว่าอยากให้มีถึง50 EP เลย
50 EP เลย
ใช่
แต่แม่งก็เยอะจริงอ่านคอมเมนต์นี่คืออะไรนะมีอีกได้ไหมครับเอาอีกพี่ชอบกำลังเตรียมงบทำรัวๆไปเลยโอ้โห
แต่ว่ารอบนี้ที่ผมไปอ่านคอมเมนต์มาเขาบอกว่าอยากได้การ์ดจอเป็นค่าย NVIDIA เรามีไหม
มีดิ
เอ๊ะวันนั้น
อ๋อนี่
เอ้า
เก็บไว้ไม่นานจำไม่อยู่
อ๋อผมจำได้ว่าวางไว้ห้องนี้นี่หว่า
เพิ่งรีวิวไปไม่นาน
อ่าฮะ
GTX 1660 Super Azuric เท่าไหร่นะ 3-4 พันจำไม่ได้ละ
3-4 พัน
ไป อันนี้คือสารตั้งต้นวันนี้ใช่ไหมแล้ว CPU ต้องอ้างอิงกับบอร์ดว่าเรามีบอร์ดอะไร
ต้องไปดูข้างบนไหมหรือว่าตรงนี้เอ้าตรงนี้เหรอ
ที่รอบที่แล้วที่เราบอกว่าอะไรนะอ้าวอ๋อบอร์ดอยู่
อ๋อบอร์ดอยู่เอ้าอันนี้บอร์ด AMD ปะ
เอาโอเคงั้นเราตั้งที่ AMD แล้วกัน
AMD
ไปเราได้สองอย่างละ
Ryzen 5ดีไหม
Ryzen 5ใช่ไหม
ใช่
หาก่อน ตัวไหนดีมันก็มี Ryzen 5 2400G Ryzen 5 2600 2600X 2600X เยอะจังวะ Ryzen 5 1600 1600X รอบที่แล้ว
1,600
1,600
ใช่ไม่เอาละ1,600ไม่เอาละ
ไม่เอาแล้วเหรอ
เอาเป็นตอนนี้มี choice ก็คือ 2600X 3,000 ผมว่า 3,000 เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ใส่ตัวที่การ์ดจอที่แรงกว่านี้ไหม
อ่ะได้จัดไป
งั้นเอา 2600X
เอา X เหรอ
ใช่
นี่ให้ตั้งกล้องเลือกเลยนะเนี่ยงั้นเราได้ CPU บอร์ด การ์ดจอ ขาดแรมเนี่ยเดี๋ยวพอหยิบของใหม่เดี๋ยวมีคนหาว่าเตรียมอีกอะไรนะสปอนเซอร์เขาให้มานู่นนี้ โอ้อยากจะบอกวางทิ้งไว้เป็นปีแล้วจำได้ปะ
อ๋อ
ยังไม่แกะ
เราเห็นกี่เทปแล้วนะ3เทปแล้วอันเนี้ยที่ผมบอกว่าเก็บไว้
แต่ใช้ไม่ได้เดี๋ยวเขาบอกว่าอะไรนะสปอนเซอร์หาก่อน
ใช่
มันแรมอะไรวะ DDR4 ปะ
DDR4 บอร์ด A520M เฮ้ยเรามีเยอะ DDR4 อ่ะแต่ว่าเป็น
ตัวแพงไง
มีพวก G Skill ใช่ไหม
มี RGB G Skill 3200อันนี้เหลืออีกหนึ่งแถวเหลือเอาตัวเดิมเลยเหลือแถวนึงเหมือนกันใส่แถวเดียวดีกว่า16 กิกจัดไปเพราะมันไม่ต้องใช้การ์ดแล้วเดี๋ยวเอาแรมเทพไว้คู่กับเครื่องที่ไม่มีการ์ด
ใช่เอาไว้เอ้ยไม่มีการ
อันนี้เก็บไว้ก่อนหรือเอาอันนี้ดีไหมเดี๋ยวเขาหาว่าตอนเซิร์ฟไม่เอา
แมว
ของเหลือในบ้านผมมันเยอะครับทำไงได้
ใช่ SSD
SSD อีกแล้วเหรอ
ใช่
เหลือตัวไหนบ้างวะ นี้2เทโอ้ยดูของเหลือดิอะไรก็ไม่รู้วางรกไปหมด
อันนี้คืออะไรเนี่ย
i5 Gen 13
โอ้ Gen 13เอ้าดีเหลือเหรอ
โอ้ เหลือ SSD เทหนึ่งก็ได้เมื่อกี้เราประกอบอะไร
A1
AMD อ่ะอันนี้สติกเกอร์
AMD
AMD เดี๋ยวเทหนึ่งพอปะ
พอแล้วเหลือแล้วอะไรของอ๋อโอเคได้อยู่
ยังไงอีกอ่ะหรือต้อง M.2 อ้าวนี้ไปก่อนแล้วนะเทหนึ่งเทหนึ่ง
ใช้ได้เลย Power
Power
ใช่
Case
Power กับเคส
เดี๋ยวก่อนขอ CPU ใส่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวขาหัก แบบง่ายๆนี่แหละ พอดีบ้านผมเหลืออุ้ยซิงสองลม
ซิงลมเหรอ ต้องดูเคสแล้วว่าแบบติดเปล่าเพราะเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับว่า
<laughs>
ใส่ซิงลมแล้วติดเคสแล้วต้องรื้อใหม่
ซิงลมมีหลายตัวอยู่แหละ ตัวนั้นมันตัวอะไรวะ อันนี้ H1264
ในนั้นนะเหมือนกันไหม
มารุ่นเดียวกันอ๋อสีขาวกับสีดำ
เฮ้ยตก
อุ้ย
เกือบโดนใส่หัว
จะฆ่าพี่เหรอ
เอาหยิบเอง
อะไรวะ เท่ากับว่า heatsink มีแล้วขาด power อะเคส
เคส ใช่ power case อันนี้เหรอ เอ้า เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่ากล่องนี้คือ power
เหลืออีก2ลูก
อ๋อ ประกอบได้อีก2เครื่อง
ว่าไปเก็บไว้ในบ้านเลยดีกว่าลกเดี๋ยวโดนขโมยมีรอบที่แล้วอะไรนะบอกเฮ้ยงี้ก็มาหยิบหลังบ้านได้พี่ได้ยินอยู่นะ
เฮ้ย เอ้าก็หายไป 2-3 ชิ้นก็ไม่รู้หรอกมีเยอะ
นี่จริงๆพี่เก็บ3ไว้ปะเนี่ยเราแอบเอาไปเปล่า
เฮ้ยไม่มีหรออย่าบอกอะ
เคสไม่มีแล้วเหรอ power supply 450 วัตต์คิดว่าไหวไหม
รอบที่แล้วเทสแล้วไหว
รอบที่แล้ว Ryzen 5 Gen 1 การ์ด580
580โอ้โหอันนี้1660ใช่ปะ
ใช่
เหลืออยู่แล้ว
นะตัดสินใจละ นี่แล้วกันกองเยอะเหลือเกินเคสเอาเป็น Tsunami Ultimate Deep Space K2 แล้วกันให้มันเป็น RGB ไปเลยยกก่อน โคตรหนัก กรอบอยู่ปะเนี่ย
ไม่ประกอบเขากินข้าวกันแล้วพี่นพ
โอ้โหอ่ะพี่เอาเคสมาให้ละ ช็อตไป ตอนนี้กำลังเตรียมแล้วฮะ
ไหน เตรียมแล้วกำลังทำความสะอาดเสร็จ ตอนนี้ก็ลุ้นว่า heatsink จะติดเคสหรือเปล่า
นี่วัดง่ายๆเลยแปะใส่ได้
เฮ้ย ว่าแบบนี้เลยเหรอ
รอดูว่าใส่ได้เปล่าไม่ได้ก็น่าจะต้องเป็นซิงค์เดิมแล้วล่ะ
ไม่ได้ก็ใช่ทิ้งเดิมเลย
ลองดูฝากต่อ ไงประกอบไปถึงไหนแล้ว
เพิ่งติด heatsink เสร็จ
นี่สรุปมันใส่ได้เลยฮะ
ใส่ได้เช็คแล้ว
ไหนเทียบดิ
เฉียดฉิว
รู้สึกมีปมเรื่องนี้
โอ้ยเห็นไหมเฉียดฉิวไหมพอดี
เอ้ยได้อยู่แต่อย่าลืมใส่ Black IO นะ ใส่ก่อนเลยโถเดี๋ยวลืมอีกเดี๋ยวดูหน้าตาเคสนิดนึง ว้า
สวยนะ
Ultimate Deep Space K2
น่าจะมีไฟใส่แบบนี้
ใช่ RGB ทั้งผืนเลยคือแบบเน้น RGB ไว้ก่อน EP ที่แล้วมีคนบอกว่าอุ้ยเคสอะไรอะพี่สวยจังนี่เราไม่เน้นแรงเน้นสวย <laughs> แต่ก็แรงอยู่แหละ
สวยสวย
นี่ก็สรุปจบ heatsink นี้ แล้วก็ power 450 วัตต์ เดี๋ยวลองดูว่าเครื่องนี้สรุปกินไฟเท่าไหร่
ยังไม่ได้แกะเลยเอาใหม่
ใหม่กิ๊บโอ้ของมือสองในบ้านสภาพอย่างนี้นะครับ
ไปกิฟเลย
ปกติแล้วเราใช้กันอย่างนี้ อันนี้ก็มือสองสภาพ1ชั่วโมง อันนี้ก็มือสองสภาพ1ชั่วโมง ตีว่าของใหม่อะ
อืมของใหม่
แรมนี่มือหนึ่งนะครับ
ใช่เพิ่งแกะ
เคสนี่ก็สภาพครึ่งชั่วโมง
<laughs> ถึงหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน เสร็จยังเนี่ยโห
โอ้โหเสร็จแล้ว
เสร็จดิ ข้ามวันแล้วเนี่ย
สวยไหมสวยมาก
ไหน โอ้โห ขาวทั้งเครื่องเลย
อืมอันนี้ปรับไฟได้ด้วยนะ
ไหน ปรับให้หน่อย
นี่ข้างบนนี่
เอ้ย
โอ้สีฟ้าก็สวย
บลูบลู
ต้องสีม่วงนี่อาชีพไอผมชอบกินครีมสีขาว
เอาขอแบบวิบวับวิบวับวัยรุ่นชอบวิบวับ
เอาวิบวับเหรอ นี่วิบวับวิบวับ
สรุป heatsink ใส่ได้
ใส่ได้
พัดลม ว้าไม่ธรรมดาอุ้ยอุ้ยหัวตรงนี้มีไฟด้วยนี่หว่าเพิ่งเห็น เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ไหนดู CPU Z หน่อยดิ
VUC เหรอนี่
ไม่เอาดีกว่าไม่มันพี่ขอกดเองนะลุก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 
อ่ะ
น่ะพี่ชอบงี้แหละหาของให้เราประกอบแล้วพี่ก็มาปลอมว่า นั่งทำเองนี่นะครับผมประกอบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหนื่อยมากใช้เวลา3ชั่วโมงกว่าจะประกอบเสร็จปวดมือไปหมดเลย
เฮ้ย อืม
เรียกว่าขโมยผลงานเอาไหนดูหน่อย
Ryzen 5 2600X
พี่รู้เลยเนี่ยแค่จับปุ๊บจอ30 เฮิร์ตซ์
เฮ้ย30เฮิร์ตซ์
นี่เปลี่ยนให้เป็นจอ60
ตา
เฮิร์ตซ์ก่อน
อะไรนะเขาเรียกว่าตา refresh rate เยอะใช่ไหม
ตาทิพย์ตาทิพย์เมื่อกี้30
ไอ้ตาทิพย์
เฮิร์ตซ์นี่60 เฮิร์ตซ์เดี๋ยวรอดูนะลื่นเลยโธ
เออ่ ปุ๊บปุ๊บ
เนี่ยลื่นปั๊บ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 ไหน Ryzen 5 2600X อ๋อนี่มันอดีตเทพสมัยก่อน
ใช่
ขายตัวเท่าไหร่เมื่อก่อน 6-7 พันมั้ง
ใช่
6 core 12 thread เมนบอร์ด A520M นี่เมนบอร์ดแม่งใหม่กว่า CPU เยอะมาก จริงๆ เครื่องนี้ควรจะต้องคู่กับพวก A320 แต่ขายไปหมดแล้วขายกินละ BIOS นะครับไปแล้วเหรอ
ใช่ล่าสุดเลย
เฮ้ย
สอง
ใช้ได้นะเนี่ย
2023เนี่ย
เฮ้ยทีมงานเราไม่ธรรมดาเว้ยนี่ครับผมบอกเลยนะช่างคอมก็แล้วแต่หรือว่าเพื่อนๆที่ดูก็แล้วแต่เนี่ยประกอบคอมหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะแนะนำเลยคือพยายามอัปเดต BIOS เพราะว่าเวลาเราเอาไปขายหรือว่าเราเป็นช่างหรืออะไรเงี้ยผมก็แนะนำว่าให้อัพไปเลยมันจะได้แก้ไขบั๊กอันนี้ทีมงานถือว่าได้นะเนี่ย
อืม
ดีอีกหน้าหนึ่งตัดสินผลงาน
หน้าไหน
หน้า memory
เอ้ยเปิดแล้ว XMP อ่า
ไอ้ยะ ใช้ได้เว้ยเอ้ย good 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 อีกหนึ่งคนเอ้ยอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือหลายคนเนี่ยชอบลืมเปิด XMP ซื้อมาพี่ทำไม bus 266อ่ะทำไมมันไม่3,200อันนี้ถือว่าเปิดใช้ได้ครับเรา
ไม่ได้เปิดใช้ครับ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้เป็นแรมแถวเดียว
แถวเดียวใช่
16 gig bus 3,200 CL 16 20 20 40 60 อยากจะแรงกว่านี้ไปซื้ออีกแถวใส่ 32 gig ก็ประมาณพันนิดๆแหละ
ถูกมากแล้วเดี๋ยวนะ DDR4
จริง นี่การ์ดจอจีน <laughs> Sub Vendor NVIDIA GTX 1660 Super ชิปตู่116
เฮ้ย
เฮ้ยดีไม่112
ยังแรงอยู่เลยนะเมื่อกี้แอบเล่นเกมมาแล้ว
อ๋อเล่นแล้วเหรอ
อืม
เฮียนี่เลย NVIDIA 531.68 ลง driver ล่าสุดได้ เฮ้ย ได้อยู่นะ Multi Thread 3,500 Single Thread 432 ไหน test ใหม่ดิ ให้อยู่ประมาณนี้ โอเค
3,400นี่อันนี้เปิด Warzone อยู่
อุ้ยฮอ
คือเปิดเกมค้างไว้อยู่นะ
อ่ะ
นี่
ฟึบ ไอ้อยู่เฮ้ย
นี่
อันนี้พี่ไม่รู้เลยนะว่าเปิดอ๋อที่บอกให้เข้า อ๋อ เราไม่ได้ปิดเกม
ไม่ได้ปิดเกม
เอาพี่คิดว่าเมื่อกี้ปิดเกมแล้วเฮ้ยใช้ยังลื่นอยู่ ได้เลยอ่ะไหนๆอยู่Warzone ลอง test เลยดีกว่า อันนี้คือไงเนี่ย 4K เลยเหรอ
ไม่ Full HD ปรับ preset เป็นแบบbalance
Balance วันนี้มันแอบเล่นแล้วนี่หว่า อันนี้ใช้เป็น NVIDIA Image Scale
ใช่แล้ว
ปรับเป็น Performance เล่นไหวจริงเหรอ Balance
โอ้โห เดี๋ยวกดดูเลย100กว่าเฟรม
เวอร์
อ้าวจริง
100กว่าเลยเหรอ
อืมร้อยต้นต้น
ต้นต้น
อ่ะ ตอนนี้เรายังเห็นอยู่ที่อะไร85ใช่ไหม
85 เฟรมตอนโหลดฉากเฮ้ยลืมเอาปลั๊กวัตต์มิเตอร์แล้วเนี่ย
เออ
เดี๋ยวมีคนบ่นอีกอะไรนะ 1660 Super Power Supply 450 วัตต์ ใช้ไปใช้มาระเบิดแน่นอน เดี๋ยวดูตรงนี้บวกกันก็ได้คร่าวๆ
โอ้โหแล้ว ใช่ ประหยัดไฟการ์ดจอ
ประหยัดไฟประหยัดไฟ
ใช่ เดี๋ยวนี้
จริงๆ 1660 Super กับ RX 580 ดีไม่ดี RX 580 กินไฟเยอะกว่านะ
คิดไปเยอะกว่า
<laughs> อ่ะนี่เลย frame rate เท่าไหร่ 50 เฟรม
อุ้ยทำไมเหลือ50เฟรม
อ้าวทำไมอะตอนแรกบอก100
เพราะมันเด้งเป็น 4K หรือเปล่า
เออ นี่ไม่ใช่ 4K เหรอ นี่ไม่รู้เหมือนกันนะ
อันนี้คือ 4K
ไม่มั่นใจเดี๋ยวไว้ค่อยดู อ่ะ GPU ตัวนี้กินไฟที่ 120 วัตต์ CPU กินไฟที่ 50 วัตต์ อ่ะ รวมกัน 2 อันกินไฟไม่ถึง 200 แล้วก็รวมระบบอื่นๆ everything ตอนนี้ผมเชื่อได้ว่า น่าจะกินไม่เกิน 300 วัตต์ตอนนี้
ไม่ถึงหรอก
เออ ประมาณ 300 วัตต์ ก็ power supply 450 วัตต์ ยังเหลือ
เหลือสบายสบาย
80พัทโกด้วยตัวนี้
โอ้โห อันนี้ไฟฟุ้งฟิ้งเลยขนาดนี้
เออ นี่ power supply หลังบ้านนะเนี่ย ไปคุยจากหลังบ้านมา
ยังใหม่อยู่เลยนะ ยังแกะแบบใหม่เลย
<laughs> ไม่ดิซียังไม่ได้แกะ แต่เก็บไว้หลังบ้านไง กลัวมันไม่ใช่ของเก่า เออ ถ้าเก็บไว้ในบ้านเนี่ยมันเป็นของใหม่เราต้องมาเก็บให้มันดูเก่าก่อน
อืม อ๋อ ให้ฝุ่นเกาะนิดนึง
เออ 4K
อ๋อ 4K บอกแล้ว
Display Resolution 4K ครับ แล้วก็เราใช้ตัว Image Scale เป็น 1920คูณ1088 50% ก็
ใช่
Average 67 ตอนนี้เรา
67
test Full HD ได้ละ
115ถึง120เฟรม กดให้ดูไหม กดให้ดูแวบๆไหม
105เลยเหรอ
ใช่ อ๋อ
โหดขนาดนั้นเลยเหรอ ลองดู Full HD เดี๋ยวตัดไปเอาแบบ
Full HD
test เสร็จเลย ว้า100 กว่าเฟรม
เห็นไหมบอกแล้ว100กว่าเฟรม
โหดเกิน อันนี้คือ Full HD
Full HD ปรับเป็น balance
112 เฟรม
112 เฟรม
Full HD นะครับ แล้วก็ Image Scale อันนี้อัพเป็น 960 คูณ 544 50% Full HD กินสเปคที่สุดณวันนี้เท่าที่พี่เคย test
ใช่ อ่ะ เริ่มต้น preset ผมปรับ medium ด้วย ไม่ใช่ low เฮ้ย
แต่เครื่องมันมินิมอลดีนะดูดิ
ใช่
คืออย่าง SSD เนี้ยได้เทหนึ่ง เราก็ใส่แบบดูสวยนี่มีสติกเกอร์ Ryzen 9 เพิ่มความแรง แต่จริงๆคือ
เนี่ย
Ryzen 5 การ์ดจอ
สวย
Azuric นี่ฮิตไปเดียวฮิตไปใหญ่เลย
อืม สวยนะ มันลงตัวอะ
จบนะครับ จบนะครับคำถามที่ว่า power supply พี่จะเอาอยู่จริงเหรอ 450 วัตต์ใช้งานได้ไม่มีปัญหาเนี่ยผมการันตี ขอแค่ให้มันเป็นยี่ห้อดีมันจ่ายไฟจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบของไก่กาอาราเล่อ่ะ อันไหนมาดูดิ อันนี้เรายังไอ้นี่ shader ยังไม่เสร็จเลย
เอ้า แล้วเมื่อกี้ผมเปิดเล่นมาแล้ว
โอ้โห รีบใจร้อน อ่ะ Windows Full HD แล้วก็ปรับกราฟิก preset Medium
Medium ใช่
ซึ่งอันนี้ทำ Upscale ไว้อยู่
อุ้ยแสดงว่า shader ยังไม่เสร็จ โอ้โห ยังเล่นเฟรมได้เลย ตอนนี้เท่าไหร่อะ30 เฟรม
อ่าฮะ เดี๋ยวก่อน Upscale ปิดตรงไหนวะ อยากลองแบบปิด Upscale อ๋อ ใช้ตัว FSR 2อ่ะเดี๋ยวลองปิด Upscale ดู ไม่รู้ไหวหรือเปล่า Upscale มันแอบขี้โกงไปหน่อย จริงๆมันก็ Upscale ทุกอันแหละ นี่ โอ้โห เฟรมตกเหลือ8 <laughs> ก็มี Upscale ก็เปิด Upscale ไปดีกว่าอ๋อ ไหวนี่ว่ะอ๋อ ไหวไหวไหวมันไอ้นี่ shader อยู่ งั้นเอางี้ เดี๋ยวรอให้มันลง shader ต่างๆอะไรให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวมา test กันมา อ่ะ เสร็จเรียบร้อย นี่เลยนะ Full Screen Full HD รอบแรกยังไม่ Upscale โอ้โห
เป็นไง50เฟรม
50 เฟรมกับ setting นี้ก็ถือว่าโอเลยนะ แล้วคือ happy ตรงที่แบบ CPU มันดูเหมือนเก่าแต่ว่าไม่ขวดนะครับ
ใช่ เฮ้ย
วิ่ง4 gig นิ่งๆ พอ heatsink ดีนี่ก็คือ
เออ การ์ดจอ run 100%นี่
การ์ดจอละร้อยไม่ขวดแน่นอน แล้วดูกินไฟสบายครับ คือ power supply 450 วัตต์นี้คือชิว อันนี้คือไม่ได้เปิดตัว upscale แต่ถ้าเปิดนะ บอกได้เลยว่าปั่นเฟรมกระจุย นี่นี่นี่กราฟิก medium นะ
ติด medium
แล้วก็เอาอะไรนะ upscale upscale scale mode เปิด FSR 2 ลองดู เพื่อ ว้า
โอ้ย70เฟรม
ภาพยังสวยเหมือนเดิมโธ่
อ๋อ
เล่นชิลเฮ้ยแม่งเวอร์ว่ะมันเล่นได้นะอุ้ยอันนี้ถือว่าเป็น guideline เลยนะใครที่แบบอยากจะประกอบคอมมือสองอะ
อืมสบายสบายเลย
CPU Ryzen 5 2600X ตอนนี้กี่บาท
ถูกแล้ว
2,000 2-3,000 2-3,000ประมาณนี้แหละไปลองเช็คราคาเอาอ่ะหรือใครอยากประกอบก็หา
2,000กว่าบาทใช่
3,000 ก็ได้ถ้าตังถึงอะไรอย่างนี้แล้วก็เมนบอร์ดไม่ต้องเอา A520 หรอกไปหาพวก A320 ที่ถูกๆอะไรอย่างนี้แล้วก็แรมอันนี้ผมมองว่าใส่อย่างนี้เป็น
ใช่
guideline ได้เลยนะคือปกติผมจะเชียร์8x2
อืม
แต่ยุคนี้อาจจะคูณ 16x1 ก่อน
อืม 16ใบเดียวพอ
คือ เพราะว่าอนาคตผมว่าคุณน่าจะได้อัพแรมเพิ่ม <laughs> คือแม่งไม่พอแล้วจริงๆเดี๋ยวนี้เกมเดี๋ยวนี้แม่งแบบ32อย่างมาดู
เป็น32กิกใช่ไหม
Forza Horizon 5 กันดีกว่า
600
เกินเดี๋ยว reset default ก่อน
อันนี้
เชดโดเล่น 4K ได้ว่ะแต่ว่าวันนี้มันหน้าล็อบบี้เอา 4K เลยไหม
เฮ้ย 4K เหรอ
ไม่เอาอ่ะ 4K ไม่ไหวหรอก
ใช่ Full HD สเปคนี้มัน Full HD
สเปคสำหรับ Full HD 1920x1080 VSync ปิดลองดูกราฟิกไม่น่าจะต้อง medium แล้วมั้ง Extreme ไหวปะเนี่ย
Ultra ไหม Extreme เหรอ
เราลอง test อะไรไปแล้วบ้าง
ผม test High
test high ได้เท่าไหร่
test High 67
ลองดูมาลองดู high วิดีโอตอนแรกเรา Full HD เหมือนกันใช่ไหม
Full HD เหมือนกัน
FSR ได้เปิดป่ะ
FSR เปิด
อ๋อเปิดด้วยเหรอ
ใช่
ใช่ว่าชัวร์เปล่า นี่ Ultra Performance ลองดู วับ
Ultra Extreme
Ultra แล้วกันมาลองดู
Ultra
รอ Optimize กันเดี๋ยวรอดูกันว่า Forza Horizon 5 เล่นไหวจริงเปล่า Ultra Full HD FSR 2รอว้า
สบายสบาย
โจ เป็นไงเจอปรับโอ้โหโคตรเกือบสุดเข้าไป
อืม Ultra 60เฟรม
60 กว่าก็เฉลี่ยประมาณ60อะ เฮ้ยมัน work นะ
โอเคเลยเนี่ย
แล้วคือ heatsink การ์ดจอมันก็ work นะคือ63องศาเองอะแล้วการ์ดแม่ง run เต็มตลอดอะ51องศา CPU ว้าว คือเอาตรงๆใครใช้พวก Ryzen Gen 1 Gen 2 อยู่อะแล้วแบบ CPU แม่ง boost ไม่ค่อยเต็มนะเปลี่ยน heatsink ตัวหนึ่งคือจบเลย BIOS ใหม่ๆแม่ง boost คาเลย
อืมนี่สี่เลย
เพราะผมจำได้ตอนที่เอามารีวิวแรกๆแม่งไม่ได้ boost ถึง4ตลอดหรอก เปลี่ยน heatsink อุ้ย BIOS ใหม่แม่งเจ๋งว่ะอุ้ย70
โอ้
ว้าเอาตรงๆนะประกอบเครื่องนี้นะไม่ถึง 20,000 อ่ะ 15,000หรืออาจจะถูกกว่านั้นด้วย
ใช่โอ้โหถูกกว่า
การ์ดจอจำไม่ได้แล้วประมาณ 4,000 มั้งที่ซื้อมาแล้วก็แรมประมาณ 1,500 มั้ง ก็ 5,500 power supply ตีไป 1,000 6,500 SSD ตีไป 1,000 เฮ้ยนี่มันเทหนึ่งนี่หว่า
หนึ่งเท
ตีไป 1,500 ก็เป็น 8,000 เคส 1,100 9,000 เมนบอร์ดแพงหน่อย 2,000 11,000 heatsink 1,100 12,000
12,000ไม่เกิน15,000
ไม่ถึง
ไม่ถึง
12,000
ใช่
อ๋อ CPU ยังไม่คิด CPU 2,000 14,000 ซึ่งอันนี้ตีราคาแบบมือหนึ่งหมดนะยกเว้น
อืมประมาณนั้น
CPU
ใช่ CPU
แต่ไปลองหามือสองดูผมยังไม่ได้คิดราคาไปเป๊ะเอาเป็นว่าราคาไปเป๊ะรอดูหน้าเพจขายกินครับ <laughs> ขายเหมือนเดิมเดี๋ยวเครื่องนี้ขายรอดูหน้าเพจไม่ต้องทักมาถามพี่เครื่องนี้จะขายเท่าไหร่ตรงนี้นั้น ติดตามเพจ Extreme IT ไว้เอาง่ายๆเนี่ยเพจผมเข้าไปที่เพจแล้วกดมันจะมีปุ่มให้ขึ้นเด้งแจ้งเตือนติดตามอ่ะกดไว้นะครับจะได้ไม่พลาดของราคาถูกๆครับผมพยายามประกอบแล้วก็ขายเคลียร์ให้แฟนเพจไป อ๋อเดี๋ยวมีดราม่าอีกรอบที่แล้วพี่โดนดราม่าเว้ย
ทำไม
ไอ้เครื่องชุดน้ำอ่ะไอ้ซึนามิเมิร์จ
อ่าฮะ
บอกพี่ขายแพง
ขายแพง
บอกประกอบเนี่ยพี่โหผมประกอบได้สเปคเดียวกันถูกกว่า
อ๋อถูกกว่า
พอไอ้นี่เสร็จปุ๊บพี่ก็เลยบอกงั้นผมเอาสเปคแบบเนี้ยเอาราคาที่บอกพี่บอกประกอบได้เอามาฮะ
เออเอาดิ
พี่ก็เอาผ่านไป2วันส่งสเปคมาเคสคนละตัว ชุดน้ำคนละตัว แรมไม่ใช่ G Skill
เออเรา ของอันนั้นเราแรม GPU ด้วย
แล้วดูสภาพของด้วยนี่คือของมือสองบ้านผม
ใช่ของมือสอง30 นาทีอ่ะ
<laughs>
เนี่ยอย่างเคสมั่ง ซิงมั่งอะไรแบบนี้
เคสนี่น่าจะ30นาทีมือสอง30นาที
ใช่
เคสก็ประมาณ30นาทีการ์ดจอประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
power supply นี่เก่าหลังบ้าน
อืม เก่าหลังบ้านก็แกะซีนวันเนี้ยเออ
เมนบอร์ดก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เออ
SSD อาจจะไม่ได้ใหม่มาก
ใช่
นั่นมือสองผมนะครับ
อืม
ก็ดูสภาพมือสองด้วยมันมือสองแบบไหนมือสองแบบผ่านการขุดเหมืองหรือมือสองแบบแค่ใช้ test
เออ
อ้าวก็ดู63 เฟรม
โอ้สบายสบายเฮ้ยคุ้มนะผมว่าคุ้มเลยถ้าใครเล่นของมือสองแล้ว
จริง นี่ตอนนี้กำลังคิดเลยนะเครื่องหน้าทำสักงบ
5,000เหรอ
5,000 บาท 8,000 บาทอะไรอย่างงี้
การ์ดจออย่างเดียวเอ้ยไม่ใช่การ์ดจอเออออนเลย
ไม่ต้องการ์ด on CPU เลย พี่เห็นอะไรนะมี CPU 5600G เหลืออยู่
อ๋อใช่
มีใครอยากดูอีกคอมขยะ <laughs> อยากดูอีกคอมเมนต์มาเดี๋ยวทำให้อันนี้ประมาณนี้เป็น guideline แล้วกันสำหรับใครที่แบบว่าอยากซื้อของมือสองมาแหละไม่รู้ว่ามันจะเล่นเกมที่เราเล่นได้หรือเปล่าสรุปเล่นได้ไหม
โอ้เหลือๆดูดิ
เหลือ
เออ The Last of Us เกมเพิ่ง port ลง PC มายังเล่นได้เลย
ชิวครับ
อืม
ตามนี้
ไป